อ่านะครับ คนดูก็ต้องกราบสวัสดีท่านนะโยม SUMMER Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกิจกรรมใหม่นะ ก็จะเป็นกิจกรรมนะผมนะ เจ้าหนูไคโตะนะครับ นี่นะครับคนดูนะ แต่อันนี้จะเป็นในส่วนของท่านะครับคนดู เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นของของค่ำคืนนี้นะ จะเป็นท่าเจ้าหนูไคโตะนะครับ เมื่อ จะเป็นท่า เป็นท่าครับนายนะครับ แล้วก็ท่า moonwalk นะครับ อืม นี่นะครับ ก็จะเป็นท่าไมเคิลแจ็คสันนะครับ แบบ เท่ๆแบบนี้นะครับ
สุ่ม ไอ ดี กล้ามทองนะครับ ราคา สี่สิบเก้า บาท ไม่มีเกลือจริงไหม พร้อมปล่อยแล้วนะครับ สุ่มได้เลยนะครับ ได้กล้ามทองชายนะครับ น้องๆ เข้ามาดูกันเลยครับ มีกล้ามทองจริงด้วยนะครับ คุ้มมากนะครับ รอเติมของนะครับ แล้วก็รีบเข้ามาสุ่มกันเลยนะครับ เว็บ Nuker Zone นะครับผมนะ รับบริการเติมเพชรนะครับ ผ่าน ยู ไอ ดี นะครับ
แล้วก็จะมีท่าเบียวๆนะคนดูนี่นะครับตะเบะไปแล้วก็ โยนดอกกุหลาบให้นะครับ อ่าสำหรับคนไหนที่อยากได้สองท่าก็ เสียใจด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้น่าจะไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาสุ่มในส่วนของขอเลือกเป็นส่วนของท่านี้นะครับผมนะ ก็คือท่าครับนายอะไรแบบนี้ เออ แล้วก็อันนี้ผมก็มีหมดแล้วนะครับ ก็ขอเป็นในส่วนของคูปองแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันดูว่ามันจะออกกันที่เท่าไหร่นะครับครับนายนะครับ เริ่มมาที่เก้าเพชรนะครับคุณดูครับไปครับเริ่มมาที่ยี่สิบเก้าเพชรครับผมไปครับเริ่มมาที่หกสิบเก้าเพชรครับผมไปครับเริ่มมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรครับผมไปครับ เริ่มมาที่สองเก้าเก้าครับผมไปครับออกครับคุณดูอ๋ออะ เริ่มมาที่สี่เก้าเก้าครับผมโอ้โหหมดก๊อกนะครับคุณดูนะท่านี้นะท่าครับนายนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่นะครับคุณดู ในส่วนของชุดเจ้าหนูไคโตะนะครับก็จะแบบนี้เท่ๆเลยนะครับ ในส่วนของเสื้อก็จะประมาณนี้เลยครับอืมแบบผิวๆเลยครับ แล้วก็ส่วนของกางเกงก็จะเงาๆหน่อยนะครับคุณดูในส่วนของมอไซค์อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมมีได้ไงเหมือนกัน ไม่รู้มากิจกรรมไหนเนาะน่าจะเป็นกิจกรรมหิมะนะครับเพราะว่าเนี่ยมันจะมีในแบบเนี่ย น่าจะเป็นเดือนอ่าสิ้นปีนะพฤศจิกาหรือไม่ก็ธันวานะ มาเดี๋ยวผมจะเอาตอนนี้ออกนะครับแล้วก็ตอนนี้ออกนะครับเอาดูแล้วก็จะมีไม้ด้วยนะครับคุณดูนะนี่นะเป็น ดาบ Excalibur นะครับอ่าแล้วก็จะเป็นเจ้าหนูไคโตะนะเรื่องที่เจ็ดเพชรแรกครับคุณดูนะต่อไปครับสิบเก้าเพชรครับผมยังไม่ออกครับสี่เก้าเก้าครับผมต่อไปครับ เก้าเก้าเพชรครับคุณดูมาครับหนึ่งร้อยเก้าเก้าครับผมจัดไปต่อครับสองเก้าเก้าครับจัดไปก่อนครับคุณดูนะสามเก้าเก้าครับไปกันต่อครับสี่เก้าเก้าครับผมเหมาหรือเปล่าเหมาหรือเปล่า เหมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมคุณดูนะ โอ้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมพาไปดูของแล้วกันผมจะพาไปดูของแล้วกันนะครับ ในส่วนของท่าในส่วนของท่า ท่าใหม่ท่าใหม่เจ้าหนูไคโตะนี่นะผมจะมาแทนท่าอะไรดี แทนท่าไหนดีแทนท่าไหนดี อืม อันนี้แบบเลือกยากอ่ะมาแทนท่านี้แล้วกันครับคนดูนะ นี่นะครับเจ้าหนูไคโตะก็จะประมาณนี้นะครับปุ๊บตะเบะ เอ๊ะไม่ใช่เจ้าหนูไคโตะที่ท่าครับครับผมนะครับ ท่าครับนายเออท่าแบบชื่อไทยจ๋าเลยครับครับนาย เดี๋ยวเราจะไปดูสองเสื้อผ้านะครับคนดูนะ นี่นะครับเสื้อผ้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ขอโรยชุดนิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนของรองเท้า นี่นะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่รองเท้าแตะแล้วกันนะคนดูนะโอ้ยใส่แบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะเออ ใส่แบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะครับนี่ครับใส่หลายๆแนวนะคนดูก็ลองเอาไปใส่กันได้นะครับ นี่นะจะใส่เป็นโอ้แต่อันนี้มันทะลุไปนิดนึงนะครับโอ้ยอันนี้ก็ ทรงดูดีขึ้นมานิดนึงแบบเหมือนเซอร์ๆหน่อยทรงแบบ เออทรงมันเซอร์ๆนิดนึงอ่ะ ใส่กางเกงขาวแล้วมันดูเซอร์อย่างวะไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมจะพามาลองกางเกงอ่ะปีกนกแล้วกันอ่ะปีกนกก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับแกงชงกางเกงช้าง ก็จะออกสไตล์แบบแบบนี้ไปเลยนะครับ ในส่วนของกางเกงเหรอกางเกงผมว่าเอาหายไปไหนแล้วไม่รู้เกลียดเอาละในส่วนของเสื้อจะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของหัวนะครับนี่นะครับโอ้โห เจ้าหนูไคโตะขอบตาดำ แบบนี้เลยครับคนดูแล้วก็ส่งท่านี้ด้วยยุบสวัสดีครับ แล้วก็นี่ให้ดอกไม้ไปเอาไป อะไรประมาณเนี้ยแบบทรงกวนๆหน่อย ก็จะประมาณนี้ครับก็นะคนดูสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคุณดูนะใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าเจอไหมครับ Summer Gamer ครับ